สวัสดีครับพบกับผมปีชาเช่นเคยนะครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องตัวถังกรองทรายนะครับ sand filter ของ i t o n Pool นะครับ โมเดลที่จะคุยวันนี้ก็คือเป็นรุ่น cantabric นะครับ side mount นะครับ D900 นะครับ เป็นปัญหาที่มีลูกค้าหลายคนถามเข้ามานะครับว่า ตัวถังกรองทรายรุ่นนี้นะครับ D900 recommend ตัวท่อเข้าออกนะครับอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ มาตรฐานนะครับคำว่า 2.5 นิ้วก็คือนะครับ ตัว Input Output นะครับ ที่ข้างถังก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่อตัวนี้เป็นขนาด 2.5 นิ้วนะครับ แต่ว่า มัลติพอร์ตที่ใช้งานนะครับ จะเป็นมัลติพอร์ต 21263 นะครับ เป็นมัลติพอร์ต 2 นิ้ว side mount นะครับ ซึ่งใช้ได้กับตัวเอเตอร์นะครับ ตัวนี้ 21263 นะครับ มัลติพอร์ต 2 นิ้วนะครับ เรามาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับว่าเราจะสามารถนะครับ reduce นะครับตัว 2 นิ้วครึ่งนะครับ ให้เป็น 2 นิ้วได้ยังไงนะครับ ก็ ที่ในกล่องจะมีตัว reduce มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูนะครับ ครับพอเราเปลี่ยนนะครับตัว ที่สวมท่อนะครับ 2 นิ้วนะครับ ซึ่งมา 2 นิ้วครึ่งนะครับ ที่มากับตัวเครื่องนะครับจากโรงงานนะครับ เปลี่ยนออกแล้วก็ใส่ตัว Reduce นะครับที่ให้มานะครับด้วยในกล่องเลยนะครับ ตัว Reduce พอเปลี่ยนเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ก็คือมันก็จะเสมือนที่เป็นตัว Ester D900 นะครับ พร้อมที่จะให้เราต่อกับ Multiport ตัว 2 นิ้ว ของ Ester D900 นะครับ ก็คือ 21263 นะครับ ก็ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ